สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูส่วนประกอบของ เครื่องร่อนไส้เดือนแบบ DIY นะคะ จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ หัวและท้ายนะคะ จะใช้เป็นถังสีทาบ้านค่ะ เราจะตัดเอาเฉพาะด้านบนนะคะมา มีตะข่ายค่ะ ใช้2ชั้นนะคะ ด้านในจะใช้ตะข่ายกว้าง 0.5 เซนติเมตรนะคะ ด้านนอกจะเป็น1เซนติเมตร ก็จะมีไม้นะคะเป็น ขาตั้งนะคะ แล้วก็จะมีแกนใน แกนในก็จะใช้เป็นท่อ PVC ค่ะ แล้วก็จะมีเหล็กค้ำนะคะ มีแผ่นรองนะคะ ด้านนี้ จะเป็น ตัวไส้เดือนจะออกมา ส่วนด้านแผ่นรองด้านล่างนะคะ จะแยกมูลไส้เดือนออกมาค่ะ ก็จะมีมือจับตรงนี้นะคะ ไว้หมุน เวลา ตัก มูลไส้เดือนมาใส่ แบบนี้ค่ะ เครื่องนี้นะคะ ราคาประมาณอยู่ที่300บาทค่ะ ไม่แพงนะคะ ใครจะทำตามหรือทำไว้ใช้งาน ก็ลองทำดูกันได้นะคะ